อีจูอีจูเกิดใหม่ชาติหน้านนะอย่าเป็นคนดีมากเกินไปนักเลยเธอมีพร้อมทุกอย่างครอบครัควดีสถานะสังคมดี รักทีี่ดเคยใหญ่มีฝีมือมากๆแต่ภายในความอบอุ่นกลับกรุ่นด้วยแรงแขนถ้าดูแววตาของเขาก็รู <S <S <Sure> ้สึกได้ว่าเขากำลังหลงรักใครอยู่กันแน่เ้าจะทำแบบนี้แล้วมาแต่งกับฉันทำไมเพราะผมสงสารฉันจะขอเดิมพันทุกอย่างเพือแก้แข้นพวกนั้นให้ได้ในโปรดเธอ จนเมื่อเธอได้รับโอกาสที่สองของชีวิตเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นปีที่แล้วหมายความว่าย้อน,ยนเวลากลับมางั้นหรอ <c oughs> แม่คะหนูยอยากแต่งงานแต่ผู้ชายคนนั้นก็ถึงเวลาที่เธอต้องล้างแค้นสวัสดีค่ะคุณสาวโดกุกคุณมาแต่งกับท่านแทนยูรามคะได้อยู่แล้วคุณทนนีอยูส่วนนี้ขอขวัญเลิกัน ฉันจะต้องทำลายครอบครัวตัวเองกับพันธุ์อันกรุ๊ใหิได้จากเว็บตูนสุดพิษสู่ซีรีส์สุดเชาอย่า๋ยอกแ่นสุดนี้ผมจะอยู่ข้างคุณเองวิวารักกับดักลวงแขนต่อโด,โดปุ๊บพันอีตูจะจัดการทั้งคู่เลยแม็กซว่ามันเทิงที่ใช่เพื่อทุกเจนเอนจอยรบทั้งหนังดีซีรีส์ดังภาคไทยครบทุกเรื่อง